สวัสดีครับการติดตามข่าวสงครามยูเครนมันก็มีหลายแง่มุมหลายความคิดเห็นและก็มีคำถามว่าทำไมคนอายุเยอะๆหรือว่าคนแก่ส่วนมากแล้วเข้าข้างรัสเซียหรือว่าชอบเผด็จการอันนี้ส่วนตัวแอดมินเองก็ถือว่าเป็นคนแก่แล้วพอที่จะเข้าใจโลกเข้าใจความรู้สึกแอดมินอายุเยอะแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยก็เข้าใจความคิดความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยคนแก่ๆหรือว่าคนอายุมากเกิดมานานก็มักจะชอบใช้อำนาจหรือว่ามีแนวคิดเผด็จการมันก็มี2เหตุผลนี้ด้วยกันนะครับข้อที่1ครับกระบวนการคิดถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยคนที่สนใจเหตุบ้านการเมืองหรือว่าเรื่องของการเมืองก็จะเป็นคนค่อนข้างมีอายุเพราะว่ากระบวนการทางสมองหรือว่าความคิดถูกกำหนดว่าถึงวัยนี้แล้วต้องมีความเป็นผู้นำเป็นกระบวนการตามธรรมชาตินะครับมันก็เลยทำให้คนมีอายุส่วนใหญ่เนี่ยมีความสนใจการบ้านการเมืองแต่ว่าวิธีคิดของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมประสบการณ์หรือว่าการศึกษาอันนี้รวมถึงการเลี้ยงดูในวัยเยาว์ด้วยนะครับพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยเริ่มเป็นผู้นำแล้วตั้งแต่ผู้นำครอบครัวผู้นำกลุ่มผู้นำเหล่าไปจนถึงมีหน้าที่การงานแน่นอนว่ามีเรื่องที่ต้องจัดการได้มากมายแต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้มีอายุทุกคนนะครับจะประสบความสำเร็จในการจัดการเรื่องราวทั้งหลายสิ่งที่คุ้นชินมาตลอดชีวิตคือการใช้อำนาจความกลัวต่ออำนาจจึงสังเคราะห์กระบวนการคิดว่าอำนาจจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้เช่นเป็นเด็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดอะไรต้องเชื่อซึ่งเรื่องแบบนี้ถูกปลูกฝังมาแต่โบราณพอมนุษย์คนหนึ่งแก่ตัวลงไปนะครับจึงเชื่อในอำนาจนิยมโดยไม่รู้ตัวจึงเป็นเหตุให้ความคิดกระบวนการคิดโน้มเอียงไปในแนวของเผด็จการอำนาจนิยมยิ่งแก่ยิ่งถือยศถืออย่างประชาธิปไตยจึงไม่ถูกใจคนแก่ส่วนมาก เหตุผลที่2ก็เป็นรูปแบบของนายว่าขี้ข้าพลอยอันนี้ก็ถูกปลูกฝังมาแต่โบราณนะครับคนไทยส่วนมากจะถูกกดโดยระบบเจ้าขุนมูลนายมานานจนกลายเป็นนิสัยถาวรของชนชั้นล่างสัญชาตญาณที่เต็มไปด้วยความกลัวมันก็เลยทำให้กระบวนการคิดเนี่ยมุ่งแต่จะเอาตัวรอดเชิดชูผู้มีอำนาจเอออกับผู้มีอำนาจพอมีอายุมากขึ้นสัญชาตญาณนี้ก็แรงขึ้นใครมีอำนาจก็เข้าข้างคนนั้นเขาพูดอะไรก็เอออไปหมดเป็นไปโดยไม่รู้ตัวนะครับจะเรียกว่าไม่มีความคิดอะไรมีแต่สัญชาตญาณของความเป็นทาสก็ว่าได้ ส่วนคนรุ่นใหม่นะครับทำไมส่วนมากไม่ชอบเผด็จการเหตุผลคือมันไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจได้เช่นค่ำแล้วห้ามออกจากบ้านเดี๋ยวเสือจะกินคำถามคือแถวนี้มีเสือด้วยเหรอครับคำตอบคือผู้ใหญ่พูดให้ฟังห้ามเฉียงแต่ว่าคำถามมันก็ยังคาอยู่ในใจ ถ้าอธิบายว่าค่ำแล้วมืดแล้วมันอันตรายไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอผู้ใหญ่นี่เป็นห่วงอันนี้ก็เริ่มมีเหตุผลแต่ว่าผู้ใหญ่ส่วนมากไม่อธิบายแบบนั้นให้เด็กนี่เชื่ออย่างเดียวให้เชื่อว่าเสือจะกินอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับยิ่งการกระทำของผู้ใหญ่ไม่น่านับถือมันก็ยิ่งมีคำถามคาใจนี่มากขึ้นเกิดการต่อต้านโดยสัญชาตญาณผู้ใหญ่ก็หาว่าเด็กนี่ไม่เชื่อฟังทำตัวเป็นปัญหาแต่ว่าถ้าเราคิดพิจารณาแล้วนะครับถ้าผู้ใหญ่เคลียร์ตัวเองอธิบายได้ด้วยเหตุผลก็น่าจะคุยกันได้แต่ว่าผู้ใหญ่นี่เต็มไปด้วยข้อสงสัยอธิบายนี่ไม่ได้แต่บังคับให้เด็กเชื่อมันก็ยิ่งมีการต่อต้านนะสิครับ กรณีของสงครามยูเครนนะครับพวกคนหนุ่มๆจะเข้าข้างยูเครนเพราะว่าต้องการเหตุผลความถูกต้องส่วนคนแก่จะติดอำนาจนิยมห้ามเฉียงก็เลยเข้าข้างรัสเซียนี้ซะเป็นส่วนใหญ่โดยไม่สนสี่สนแปดอะไรรัสเซียพูดอะไรก็เชื่อแม้ว่าบางอย่างยากที่จะเชื่อได้แต่ก็ยังเชื่อกันนะครับสรุปแล้วมันคือธรรมชาติสิ่งที่จะมาแก้ปัญหาได้คือการศึกษาอาจต้องใช้เวลาบ้างอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ